สาเหตุการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ. 2475 มีดังต่อไปนี้
1. ความเสื่อมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คณะทหารภายใต้การนำของร้อยเอกขุนทวยหาญพิทักษ์ เหล็ง ศรีจันทร์ วางแผนยึดอำนาจการปกครองเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์ให้อยู่ในฐานะประมุขของประเทศ ภายใต้รัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2454 แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะถูกจับกุมก่อนลงมือปฏิบัติงาน ในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้เงินงบประมาณที่ไม่สมดุลกับรายรับ ทำให้มีการกล่าวโจมตีรัฐบาลว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 พระองค์ก็ถูกโจมตีว่าทรงตกอยู่ใต้อิทธิพลของอภิรัฐมนตรีสภา และบรรดาพระราชวงศ์ก็มีบทบาทในการบริหารบ้านเมืองมากเกินไป ควรจะให้บุคคลอื่นที่มีความสามารถมีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองด้วย ปรากฏการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจต่อระบอบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย
2. การได้รับการศึกษาตามแนวคิดตะวันตกของบรรดาชนชั้นนำในสังคมไทย รับอิทธิพลจากการปฏิรูปการศึกษาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งที่ไปศึกษายังประเทศตะวันตก ได้รับอิทธิพลแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่ และนำกลับมาเผยแพร่ในประเทศไทย อิทธิพลของการปฏิรูปการศึกษาส่งผลกระตุ้นให้เกิดความคิดในการเปลี่ยนแปลงการปกครองมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ. 2475 นักหนังสือพิมพ์อย่างเทียนวันและกสร.กุหลาบ ได้เรียกร้องให้ปกครองบ้านเมืองในระบบรัฐสภา ซึ่งตัวเทียนวันได้ถวายโครงร่างระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแด่รัชกาลที่ 5 ต่อมารัชกาลที่ 6 กลุ่มกบฏ ร.ศ. 130 เป็นบุคคลที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตก แต่ไม่เคยไปศึกษาในต่างประเทศ แต่คณะการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ. 2475 ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ เมื่อคนเหล่านี้เห็นความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงเกิดขึ้น 3. ความเคลื่อนไหวของบรรดาสื่อมวลชน สื่อมวลชนมีบทบาทในการกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวในการปกครองแบบใหม่ และปฏิวัติระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีการเรียกร้องให้มีการปกครองในระบบรัฐสภา ที่มีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองประเทศ โดยชี้ให้เห็นถึงความดีงามของระบอบประชาธิปไตย ที่จะเป็นแรงผลักดันให้ประชาชาติมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นอยู่ กระแสเรียกร้องของสื่อมวลชนในสมัยนั้น ได้มีส่วนต่อการสนับสนุนให้การดำเนินของคณะผู้ก่อการในอันที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองบรรลุสำเร็จได้เหมือนกัน 4. ความขัดแย้งทางความคิดเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย รัชกาลที่ 7 ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ และทรงเต็มพระทัยที่จะสละพระราชอำนาจมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่เมื่อพระองค์ทรงมีกระแสรับสั่งให้พระยาวิสารวาจาและนายเรมอล บี สตีเวนส์ ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อประกาศใช้ พระองค์ได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาอภิรัฐมนตรีสภา แต่กลับไม่เห็นด้วย โดยอ้างว่าประชาชนยังขาดความพร้อม และเกรงจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี พระองค์จึงมีน้ำพระทัยเป็นประชาธิปไตย โดยฟังเสียงข้างมาก ดังนั้น รัฐธรรมนูญจึงยังไม่มีโอกาสได้ประกาศใช้ เป็นผลให้คณะผู้ก่อการชิงลงมือทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ 24 มิถุนายน 2475
5. สถานะการคลังของประเทศและการแก้ปัญหา การคลังของประเทศเริ่มประสบปัญหามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เพราะการผลิตข้าวประสบความล้มเหลว เนื่องจากน้ำท่วมและฝนแล้งติดต่อกัน ใน พ.ศ. 2460 และ พ.ศ. 2462 ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียต่อข้าวอย่างรุนแรง ภายในประเทศขาดแคลนข้าวที่จะใช้บริโภค และไม่สามารถส่งข้าวไปขายต่างประเทศได้ ทำให้รัฐขาดรายได้ รัฐจึงต้องจัดสรรเงินงบประมาณช่วยเหลือชาวนา ข้าราชการและผู้ประสบภาวะค่าครองชีพสูงขึ้น จนเกินงบประมาณรายได้ พ.ศ. 2466 งบประมาณขาดดุลถึง 18 ล้านบาท ในขณะที่งบประมาณรายได้ต่ำ รัชกาลที่ 6 ทรงแก้ปัญหาด้วยการกู้เงินจากต่างประเทศ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลใช้เงินเกินงบประมาณ ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศกำลังคับขัน ต่อมาในรัชกาลที่ 7 ทรงดำเนินนโยบายตัดทอนรายจ่ายรัฐบาล ลดจำนวนข้าราชการ และตัดเงินงบประมาณส่วนพระองค์ให้น้อยลง เมื่อ พ.ศ. 2469 ทำให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ 3 ล้านบาท แต่เนื่องจากเศรษฐกิจของโลกเริ่มตกต่ำตั้งแต่ พ.ศ. 2472 ทำให้รัฐบาลต้องตัดทอนรายจ่ายอย่างเข้มงวด ปลดข้าราชการออก ยุบมณฑลต่างๆทั่วประเทศ งดจ่ายเบี้ยเลี้ยงและเบี้ยกันดารของข้าราชการ และประกาศให้เงินตราของไทยออกจากมาตรฐานทองคำ ใน พ.ศ. 2475 รัฐบาลเพิ่มภาษีราษฎร โดยเฉพาะภาษีเงินเดือนจากข้าราชการ แต่ก็ไม่สามารถกอบกู้สถานะการคลังของประเทศได้ ทำให้คณะผู้ก่อการใช้เป็นข้ออ้างในการโจมตีประสิทธิภาพการบริหารงานของรัฐบาล จนทำให้คณะผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้สำเร็จ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอสาเหตุการปฏิวัติไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ